หมายนี้ไม่มีนะครับผม ลองตีดูแล้ว ลองสวนปาล์ม หมายสวยเลย เสียอย่างเดียวไม่มีตัว เดี๋ยวไปหมายอื่นดูนะครับผม ไปครับ ลุยกันอีกว่าจะมีตัวไหม ไป เจอแล้วนะครับผม หมายที่สวยเลย ลุย เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ กัดแล้วตัวหนึ่งแต่ก็ทำพลาด เรียบร้อยนะ มีไซส์ครับ แต่ติดหญ้า มีไซส์แต่ติดหญ้า ไซส์สวย ไซส์สวยครับผม ตัวนี้ มาแล้ววัยรุ่น แต้มแรกของเรา สุดยอดเลยอ้วนๆเลย ไปตามกันต่อครับผม ไปครับ ไปตีกันต่อครับผม นานะ มาดูว่าจะได้แต้มอีกไหม หมายที่สวยเลย ไปครับผม ลุยกัน